อยู่กับความจริงโดยไม่ทุกข์ คือการฝึกใจให้อยู่ในโลกตามที่มันเป็นไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เป็น ในชีวิตของเรานั้นความจริงมีทั้งที่เราชอบและไม่ชอบมีทั้งที่น่ายินดีและน่าเจ็บปวด บางความจริงสวยงามบางความจริงขมขื่น แต่ไม่ว่าความจริงนั้นจะเป็นเช่นไรมันก็ยังคงเป็นความจริงอยู่ดี เราไม่อาจเปลี่ยนแปลงมันได้ด้วยความอยากหรือความเกลียดของเรา อยู่กับความจริง หมายถึง การยอมรับว่าสิ่งต่างๆเป็นอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่เป็นอย่างที่เราคิดว่าควรจะเป็น ไม่ต้องเติมแต่งไม่ต้องตัดสินไม่ต้องแบกน้ำหนักของการต่อต้านหรือปฏิเสธมัน แต่อยู่โดยไม่ทุกข์หมายถึง แม้จะเห็นความไม่สมบูรณ์แม้จะเจอกับความสูญเสียความผิดหวังหรือความพลัดพราก แต่ใจของเรายังสงบยังเบายังเปิดกว้าง เพราะเราเข้าใจแล้วว่าความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนและความไม่เป็นไปตามใจ เป็นธรรมชาติของชีวิต ไม่ทุกข์ไม่ได้หมายถึงการไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่ใช่การทำใจแข็งจนด้านชา แต่คือการรู้สึกอย่างที่มันเป็นรู้จักความเศร้ารู้จักความเสียใจ แต่ไม่หลงไปในความเศร้านั้นไม่แบกมันจนใจหนักอึ้ง เราสามารถเสียใจโดยไม่ทุกข์ทรมาน สามารถผิดหวังโดยไม่จมปลัก สามารถรักได้เต็มที่และยอมรับการสูญเสียโดยไม่แตกสลาย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะเรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ มีปัญญาเห็นว่าทุกสิ่งมาแล้วก็ไปไม่มีอะไรยั่งยืนถาวร และเราไม่ได้เอาความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นมานิยามคุณค่าของตัวเอง ความจริงไม่จำเป็นต้องสวยงาม แต่ใจเราสามารถงดงามได้ ในโลกนี้ความจริงไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอไป บางความจริงอาจเจ็บปวดบางความจริงอาจขมขื่น หรือแม้แต่โหดร้ายเกินกว่าที่เราคาดคิดไว้เช่นความจริงที่ว่าความรักอาจไม่จีรัง ความจริงที่ว่าทุกชีวิตต้องเผชิญความสูญเสีย หรือความจริงที่ว่าเราไม่อาจควบคุมทุกสิ่งให้เป็นอย่างที่ใจหวังได้ แต่การที่ความจริงไม่น่าพึงใจไม่ได้หมายความว่าใจเราจะต้องหม่นหมองตามไปด้วย ในทางตรงข้ามหัวใจของเราสามารถงดงามได้ท่ามกลางความไม่สวยงามของโลกนี้ ใจที่งดงามไม่ใช่ใจที่ปฏิเสธความจริง หรือหลอกตัวเองให้มองเห็นแต่ด้านดีของทุกสิ่งหากคือใจที่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมดด้วยความเข้าใจ และยอมรับสิ่งเหล่านั้นอย่างไม่หลบหนีไม่บิดเบือน ใจงดงามคือใจที่แม้ต้องเห็นความเจ็บปวดก็ยังสามารถรู้จักความเมตตา แม้ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงก็ยังสามารถเปิดกว้างและอ่อนโยนได้ การที่ใจงดงามในท่ามกลางความจริงอันไม่สวยงามนั้นหมายถึง เราสามารถรักษาความอ่อนโยนไว้ได้แม้ในวันที่โลกทำให้เรารู้สึกแข็งกระด้าง เรายังมีความหวังที่สงบเย็นแม้ในเวลาที่สิ่งรอบตัวดูว่างเปล่า เรายังเชื่อในคุณค่าของความดีแม้ในวันที่ดูเหมือนความดีจะไม่ได้รับการตอบแทน เรายังเลือกที่จะให้อภัยแม้มีบาดแผล เรายังกล้ายิ้มให้กับชีวิตแม้รู้ดีว่าทุกอย่างไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นการเดินทางในชีวิตไม่ใช่การพยายามทำให้ทุกความจริงสวยงามไปเสียหมด ซึ่งเป็นไปไม่ได้แต่คือการฝึกใจให้ค่อยๆงดงามขึ้นในทุกสถานการณ์ ฝึกให้เข้าใจชีวิตลึกซึ้งขึ้นเห็นทุกสิ่งเป็นครูเห็นความเจ็บปวดเป็นบทเรียน เห็นความสูญเสียเป็นการเปลี่ยนผ่านเห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติของชีวิต หัวใจที่งดงามจึงไม่ใช่หัวใจที่ไม่เคยเจ็บไม่เคยผิดหวัง แต่คือหัวใจที่แม้ผ่านการเจ็บปวดผิดหวังก็ยังสามารถรักษาความอ่อนโยน ความกรุณาและความจริงใจเอาไว้ได้ สุดท้ายแล้วความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกที่สวยงามสมบูรณ์แบบ แต่เกิดจากใจที่เข้าใจและยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบเหล่านั้น ด้วยความงดงามอันลึกซึ้ง และนั่นคือพลังที่แท้จริงของมนุษย์ พลังที่จะทำให้ชีวิตธรรมดากลายเป็น ชีวิตที่มีความหมาย ได้แม้โลกจะไม่สวยงามอย่างที่หวังก็ตาม ในชีวิตของเรามีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นตลอดเวลา บางอย่างทำให้เรายิ้มได้ บางอย่างทำให้เราน้ำตาไหล บางอย่างชวนให้เราภาคภูมิใจ และบางอย่างทำให้เราท้อแท้หรือแม้กระทั่งเกลียดตัวเอง แต่ถ้าเราสังเกตให้ดีจะพบว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเองไม่ได้มีคำว่า ดี หรือ ร้าย ติดตัวมันมาเลย สิ่งที่เรียกว่าดีหรือร้ายเกิดขึ้นจากการที่ใจของเราเข้าไปตีความ ใส่ป้ายใส่กรอบความคิดลงไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น ปล่อยให้ชีวิตเป็นอย่างที่มันเป็น คือการฝึกวางใจให้อยู่กับความเป็นจริงตรงหน้า ไม่ด่วนตัดสินว่ามันควรเป็นอย่างนั้น หรือไม่ควรเป็นอย่างนี้ ไม่ด่วนแบ่งแยกทุกเรื่องว่าอันนี้คือสิ่งที่ชอบอันนั้นคือสิ่งที่เกลียด เพราะการตีตราว่าสิ่งหนึ่ง ดี หรืออีกสิ่งหนึ่ง ร้าย คือจุดเริ่มต้นของการดิ้นรนความทุกข์และการต่อต้านชีวิตในแบบที่มันเป็น ลองนึกภาพเมฆบนท้องฟ้า บางวันฟ้าใสไร้เมฆ บางวันฟ้าครึ้ม บางวันเมฆก็หนาลอยอึกอาก บางวันพายุโหมกระหน่ำ แต่ฟ้าไม่เคยตัดสินเมฆว่าดีหรือร้ายฟ้าเพียงแค่มีอยู่ และปล่อยให้เมฆเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยของมัน ชีวิตของเราก็เช่นกันถ้าเราฝึกเป็นเหมือนท้องฟ้า เปิดกว้างอ่อนโยน และไม่ตัดสิน เราจะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้อย่างเบาสบายขึ้น การไม่ตีตราว่าดีหรือร้ายไม่ได้แปลว่า เราต้องเฉยเมยหรือไม่ใส่ใจ แต่คือการมีสติรู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่ปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นมากำหนดค่าตัวตนของเรา หรือทำให้เราติดกับดักความคาดหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุด เรายังสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆด้วยความเมตตา ด้วยปัญญาแต่ไม่ต้องแบกความหนักหน่วงของการด่วนตัดสินไว้ในใจ เพราะเมื่อไหร่ที่เราบอกว่านี่คือเรื่องดี ใจเราจะเริ่มกลัวว่ามันจะหายไป เมื่อไหร่ที่เราบอกว่านี่คือเรื่องร้าย ใจเราจะเริ่มต่อต้านไม่อยากให้มันเกิด ชีวิตจึงเต็มไปด้วยการวิ่งไล่และการหลบหนีไม่มีวันได้พักจริงๆ แต่ถ้าเราฝึกเห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามธรรมชาติของมัน แม้จะมีสุขหรือมีทุกข์แม้จะมีการได้หรือการเสีย ทุกอย่างก็เป็นเพียงบทหนึ่งของชีวิตไม่ใช่ทั้งหมดของเรา ใจเราจะค่อยๆคลายความยึดมั่น และเปิดกว้างพอที่จะรับรู้ชีวิตตามที่มันเป็น การปล่อยให้ชีวิตเป็นอย่างที่มันเป็นคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ยอมรับว่าทุกอย่างมีเหตุ มีผลของมันมีจังหวะของมัน และเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับมันเสมอไปนอกจากแค่รับรู้และเดินต่อไปอย่างเบาสบาย อยู่กับความเปลี่ยนแปลงเหมือนแม่น้ำที่ไหลไปโดยไม่โกรธเกลียดฝน ชีวิตของเรามีธรรมชาติไม่ต่างจากแม่น้ำแม่น้ำไม่มีวันหยุดนิ่ง สายน้ำไม่เคยหยุดไหลวันหนึ่งเต็มไปด้วยแดดสว่าง วันหนึ่งอาจมีพายุฝนกระหน่ำลงมาแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม่น้ำก็ยังคงไหลต่อไปอย่างสงบมันไม่เคยโกรธฝนที่ทำให้น้ำท่วม ไม่เคยโกรธดินโคลนที่ไหลมากับสายน้ำ และไม่เคยเรียกร้องให้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าอยู่เสมอ ฉันใดก็ฉันนั้นชีวิตของเราก็มีวันที่ราบรื่น และวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง มีทั้งความสุขและความทุกข์มีทั้งการพบเจอและการสูญเสีย แต่เราไม่จำเป็นต้องโกรธเกลียดความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น เพราะความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิตเอง เหมือนฤดูกาลที่หมุนเวียนเหมือนต้นไม้ที่ผลัดใบ เหมือนร่างกายที่เติบโตแก่เฒ่าและเสื่อมสลายในที่สุด การอยู่กับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ หรือปล่อยให้ชีวิตถูกพัดพาไปอย่างไร้ทิศทาง หากแต่หมายถึงการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ พร้อมทั้งดำรงอยู่ในกระแสของชีวิตด้วยใจที่เปิดกว้างอ่อนโยนและไม่ยึดติด บางครั้งฝนอาจตกหนักจนแม่น้ำล้นตลิ่ง เช่นเดียวกับช่วงเวลาที่ความทุกข์ท่วมท้นใจเรา แต่หากเรามองให้ลึกลงไปจะเห็นว่าแม่น้ำไม่เคยหยุดไหลเพราะฝนตกหนัก เช่นเดียวกับที่หัวใจเราสามารถเรียนรู้ที่จะไหลผ่านความเจ็บปวด โดยไม่หยุดนิ่งอยู่กับความขมขื่นหรือโกรธแค้น แม่น้ำไม่ขอให้ฝนหายไปและเราเองก็ไม่จำเป็นต้องขอให้ความเปลี่ยนแปลงหยุดนิ่ง เพราะในความจริงแล้วความเปลี่ยนแปลงก็คือชีวิต และการไหลไปพร้อมกับมันอย่างอ่อนโยน คือศิลปะแห่งการมีชีวิตอย่างแท้จริง เมื่อเราสามารถอยู่กับการเปลี่ยนแปลง โดยไม่โกรธไม่ต่อต้านไม่ยึดติด เราจะพบว่าหัวใจเรากว้างขึ้นนุ่มนวลขึ้นและเปี่ยมด้วยความเข้าใจ เราจะเห็นความงามของแต่ละช่วงเวลาแม้ในวันที่ฟ้าครึ้ม เราก็ยังเห็นความงามของสายน้ำที่ไหลเรื่อย และแม้ในวันที่ฝนตกหนักเราก็ยังรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวาที่ซ่อนอยู่ในหยาดน้ำ ดังนั้นการใช้ชีวิตจึงไม่ใช่การพยายามหลีกเลี่ยงความเปลี่ยนแปลง หรือพยายามบังคับให้ชีวิตเป็นไปตามใจปรารถนา แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะไหลไปกับกระแสของชีวิตด้วยความเข้าใจ ด้วยความไว้วางใจและด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ดุจดังแม่น้ำที่ไหลไปโดยไม่โกรธเกลียดฝน ยอมรับความไม่แน่นอน คือการปลดปล่อยใจจากพันธนาการ ในชีวิตของเราความแน่นอนเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง แม้ว่าเราจะพยายามวางแผนคาดหวังหรือควบคุมสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปตามใจหวังแต่สุดท้ายแล้วโลกนี้ก็ยังดำเนินไปด้วยกฎแห่งความไม่แน่นอน ความเปลี่ยนแปลงและความไม่เที่ยง อนิจจัง เสมอ การที่ใจเราเผลอไปยึดติดกับความต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน หรือยึดติดกับภาพของอนาคตที่ควรจะเป็นคือการสร้างพันธนาการให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว เราผูกใจเราไว้กับเงื่อนไขภายนอกผูกความสุขไว้กับสิ่งที่ไม่แน่นอน และเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามคาดเราก็เจ็บปวดผิดหวังและทุรนทุราย แต่เมื่อใดก็ตามที่เราฝึกใจให้ยอมรับความไม่แน่นอน ไม่ใช่แค่การทำใจยอมรับภายนอก แต่เป็นการซึมซับความจริงนั้นอย่างลึกซึ้งในใจ ใจเราก็จะค่อยๆคลายจากการยึดติด ใจไม่ต้องคอยดิ้นรนเพื่อจับคว้าสิ่งที่ไม่มีวันมั่นคง ใจไม่ต้องหวั่นไหวเมื่อสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป ใจไม่ต้องจมอยู่กับความกลัวว่าอนาคตจะไม่เป็นอย่างที่หวัง การยอมรับความไม่แน่นอนคือการยอมให้ชีวิตเป็นชีวิต ยอมให้โลกหมุนไปตามธรรมชาติของมัน โดยที่ใจเราไม่ต้องทุกข์เพราะการขัดขืน ไม่ต้องเหนื่อยเพราะการพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อใจเราค่อยๆวางการยึดติดวางความคาดหวัง แล้วหันมาอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริงใจจะเบาสบายอิสระ และมีพื้นที่กว้างขวางขึ้นเราจะพบว่าแม้โลกจะไม่แน่นอน แต่ใจเราสามารถตั้งมั่นอย่างสงบได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนั้น ดังนั้น การยอมรับความไม่แน่นอนจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการปลดปล่อยใจให้พ้นจากพันธนาการของความกลัวความยึดติดและความอยากควบคุม เพื่อให้เราสามารถมีชีวิตที่เป็นอิสระและเปี่ยมด้วยความสงบอย่างแท้จริง เมื่อไม่ต้องเปลี่ยนโลกเราก็เบาใจได้ในทุกสถานการณ์ หลายครั้งที่เราเหนื่อยล้าท้อแท้หรือรู้สึกหนักใจกับชีวิต ไม่ใช่เพราะโลกโหดร้ายจนเกินจะทนแต่เป็นเพราะในใจเราต้องการเปลี่ยนโลก ให้ตรงตามความหวังของตัวเองต้องการให้ผู้คนเข้าใจ ต้องการให้เหตุการณ์เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีตามมุมมองของเรา เมื่อใดที่โลกไม่หมุนตามใจเรา คนไม่ทำดีอย่างที่ควร เหตุการณ์ไม่ดำเนินอย่างที่หวังชีวิตไม่ราบรื่นอย่างที่ตั้งใจ เราก็รู้สึกทุกข์ เหมือนโลกนี้ผิดพลาดโลกนี้ไม่น่าอยู่ และเราต้องเหนื่อยพยายามเปลี่ยนแปลงมันตลอดเวลา แต่ในความจริงโลกไม่เคยผิดแผกจากธรรมชาติของมันเลย ผู้คนก็คือผู้คนมีทั้งความรู้ความไม่รู้มีทั้งเมตตาและเห็นแก่ตัว มีทั้งความเข้าใจและความหลงผิดเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์มีขึ้นมีลง เปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่งตามกฎธรรมดา แม้แต่ตัวเราก็ยังไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด มีทั้งวันที่มีพลัง และวันที่อ่อนล้ามีทั้งวันที่ใจกว้าง และวันที่แคบแค่นิดเดียว ถ้าเราเข้าใจและยอมรับว่านี่คือธรรมดาของโลก เราจะไม่ต้องฝืนเปลี่ยนมันไม่ต้องเหนื่อยเกินจริง ไม่ต้องบีบคั้นตัวเองด้วยความคาดหวังที่ไม่สิ้นสุด เราเปลี่ยนโลกไม่ได้ทั้งหมดแต่เราสามารถเปลี่ยนท่าทีของตัวเองได้ เปลี่ยนจากการขัดขืนมาเป็นการเข้าใจ เปลี่ยนจากการหวังควบคุมมาเป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เป็น เมื่อไม่ต้องเปลี่ยนโลกความกดดันในใจจะค่อยๆคลายตัว ใจเราจะเบาขึ้นไม่ใช่เพราะโลกดีขึ้นกว่าเดิม แต่เพราะเราหยุดพยายามต่อสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ เรากลับมาโอบรับโลกในแบบที่มันเป็นด้วยใจที่อ่อนโยนขึ้น และน่าแปลกที่ เมื่อใจเราเบาลงมองโลกด้วยสายตาที่เป็นมิตรมากขึ้น สิ่งที่เราสัมผัสได้จากโลกก็จะนุ่มนวลและงดงามขึ้นตามไปด้วย ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนแต่เพราะเรามองเห็นความงามเล็กๆในสิ่งธรรมดาที่แต่ก่อนเคยมองข้าม ดังนั้นการไม่ต้องเปลี่ยนโลกจึงไม่ใช่การยอมจำนนอย่างหมดสิ้น แต่เป็นการเลือกเบาใจเลือกอยู่กับโลกอย่างเข้าใจ และเลือกเติบโตจากภายในแทนการแบกรับภายนอก ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เราสามารถอยู่กับมันได้ด้วยใจที่ไม่ต้องเปลี่ยนโลกอีกต่อไป